รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดตลาดแล้วจ้า คู่ซี้ลุยตลาด พาลุยตลาดโดย กระทะ Korea king รุ่น Diamond Series ดอนน่าเฮลตี้บราเคลลี่เซรั่มผลิตภัณฑ์ชากรีนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคอลลาเจนวีแคล
สวัสดีครับคู่ซี้ลุยตลาด
สวัสดีค่ะ ซีลุยตลา ด โอ้โห วันนี้เราซี้กันมากเลยนะคะ เป็นคู่ซี้ที่แบบว่า
เปียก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 หัว
มาตลาดแล้วก็ต้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะฮะตลาดใหญ่มากขอบอกโอ้โหของซื้อหาเยอะแยะมากมายนี่ผักเผือก
นี่ ผักสดๆ
โอ้โหของกินของใช้แบบอาหารสำเร็จรูปเยอะมากเลย
เดี๋ยวนะ เขาให้ไปหยิบผักที่มันแบบนิ่มๆเคี้ยวง่ายๆอันนี้ไปหยิบแท่งๆมามีจุดประสงค์อะไรฮะ
เอาจะมีจุดประสงค์อะไรไอ้นี่อะไรเนี่ยบวบอร่อยจะตาย
บวบ
บวบอร่อยจะตาย
แล้วไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ย
อันเนี้ย มรณะ
มะระ
นั่นแหละ
โอ้เอาความรวยยางตลาดใหม่มีนบุรีนี่ให้มากเดินกันแบบว่า3 วันอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเดินมาแรกก่อนนะคะ
ตามมาเลย
เอากลับทางเดิมโอ้ไปคนละทางแล้วกัน
เฮ้ย ทางนี้ นี่ นี่ ไอ้ นี่ไอ้ รู้เรื่องเลย
เอ้า ทำอะไรอะคะ
เอากะว่าจะหาสากไปตำน้ำพริกซะหน่อย
อ๋อแล้วเลือกได้ยังอะ
ก็นี่ไงขนาดก็พอเหมาะนะพอเหมาะมือ
แล้วเอาครกไปด้วยให้มันพอๆกัน
ครก
ตำน้ำพริกก็กินกี่คน
ก็กินคนเดียวตำกินคนเดียว
โอ้ยอย่างคุณเนี่ยไม่ต้องเอาไซส์นี้หรอกมันใหญ่ไปกินคนเดียว
ไม่เยอะไม่เยอะ เอา
นี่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 คุณกำภูต้องอย่างนี้
เนี่ยนะ สาก
นี่ นี่เหมาะกับน้ำพริกหนึ่งถ้วยเล็กๆอันนี้วางอันนี้วางอันนี้วาง
เนี่ยนะ ไม่เอา
เหมาะแล้วเชื่อเหอะ
เดี๋ยวข้างบ้านมันว่า ไม่เห็นเครื่องครัวผมพูดผมกำภูสากเล็กไม่ได้
ว่าไง
เอา เจ้าของร้านไม่มีเอาโอ้โห ไม่อยู่จะขโมยสากซะแล้วเนี่ย
ป้าบอกว่า
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ไม่ได้เล่นจะซื้อจริงๆ
จะขโมยสากแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
เนี่ยอันเท่าไหร่ฮะอย่างเงี้ย
อันนี้25 บาท
25 บาทเลยฮะ
ย่อมเยาดีเนาะ
สากใหญ่อันเนี้ยมันก็ถนัดทั่วๆไปที่เขาใช้กัน
อย่างอื่นไม่ขายไม่ได้ขายสาก
เอาเหรอ
อะไรยังไงยังไง
อะไรเนี่ย
อาย
อายไม่ต้องอาย
แล้วเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเข้าไปทำอะไร
คู่กันคู่กัน
เอาไปใช้ทำอะไรฮะอย่างเงี้ย
เอาไว้ไปบดยา
อ๋อใช้บดยา
อ้าวแล้วตำน้ำพริกก็ไม่ได้
ไม่ได้ตำเนาะ
ถ้าทำมันคกใหญ่หน่อยสิคะ
อันนี้บดยาบดยา
อ๋อเราเข้าใจผิดนึกว่ากินน้ำพริกคนเดียวต้องใช้ครกเล็ก ไม่ใช่นะก็ใช้ครกใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละ ค่ะ อันนี้ปลาอะไรคะปลาอะไร
ปลาเก๋า
เก๋าเปล่าเก๋าเปล่า
เฮ้ยถามงี้ดิ
เก๋าเปล่าลุงถามให้หน่อยถามหน่อย
เก๋าไหมไม่เก๋าแล้วนะ
ไม่เก๋าไม่เก๋าเก๋ามีเรื่องตลอดเลย
อันนี้กระพงขาว
อันนี้กากระพงเลยฮะ
ครับอ๋อเดียว มีปูม้ามีหอยแมงภู่หอยมีทุกอย่างนะ
โอ้ของทะเลทั้งหมดเลย
ตอนนี้แพงหรือถูกคะอาหารทะเลช่วงนี้
แพง
แพงเพราะอะไรอะคะ
ไม่รู้ของมันไม่เคยมีของนะ
อ๋อพอของน้อยก็แพงเลย เป็นเพราะลมทะเล อุ้ยนี่มันอะไรอะคะคุณป้า
ปอดตากแห้งค่ะ
ปอดวัวเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
อ๋อลักษณะเป็นอย่างนี้เหรอฮะอุ้ยเราหั่นแล่บางเลยเนาะแล้วไปตากเป็นเนื้อแดดเดียวอย่างนั้นเลยเหรอครับ
แล้วเวลากินทำยังไงอะคะ
เอาไปทอดจ้ะ
ทอดเหมือนเนื้อเลย
ทอด
รสชาติมันจะเป็นยังไงคะเหมือนเนื้อไหม
อร่อยกว่าเนื้อจ้ะมันกรอบ
อ๋อจะกรอบเพราะว่ามันเป็นพองๆใช่ไหมคะ
โอ้แล้วนี่เนื้อนี่อันนี้เนื้อแดดเดียว อันนี้ราคาเท่ากันไหมครับ
ไม่จ้ะอันนี้500จ้ะ
โอ้1 โล 500 บาท
โอ้เพราะมันแห้งแล้วไง
โอ้
เพราะว่า
เบาค่ะ
ตัวหนึ่งมีปอดเดียว มันก็เลยหายากใช่ไหมมันเบาด้วยที่เขาเรียกว่าปอดแหกปอดแหกเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นรูเลยใช่ไหม
มันเป็นรู
ใช่จ้ะ
คู่ซี้มาคราวนี้โอ้โหเหมือนอย่างกับมาโชว์ตัวยังไงอย่างนั้นไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะครับก็จะถูกแฟนๆเนี่ยโอ้โหเกี่ยวแขนเกาะขาขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกเฮ้ยที่ระลึกนะฮะแหมคนละรูปสองรูปทั้งคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่เว้นโอ้โหพี่สองคนนี่ร้อนจริงๆเฮ้ยฮอตจริงๆ
ถ้าทางพี่จะเจอคู่ปรับเก่าแล้วแหละ
ทำไม
เขามีปัญหากับพี่
ทำไมเหรอใครมีปัญหาอะไร
มีปัญหาอะไรคะคุณลุงคะบอกกันเลยค่ะ พูดไปเลยค่ะพูดไปเลยค่ะ เป็นไงคะ
ในทีวีก็หล่อหล่อตอนนี้ไม่ค่อยหล่อเลย แต่งหน้าหน่อยถึงก็หล่อ
เขียนคิ้วตาปากหน่อย
นี่บังเอิญพี่เขาเป็นคนหน้าตาดีไงหล่อ เห็นไหม
เอายืนเทียบกันเลยยืนเทียบกันเลยใครหล่อกว่าใครอ่ะ
ไม่เมียจับได้ไม่เอา
กลัวเมียจับได้ด้วยนะ
เมียจับได้
นี่แสดงว่า เมียเห็นไม่ได้เลยเดี๋ยวหาว่าไม่มาซื้อของใช่ไหม
ดึงหาไม่ได้
เนี่ย อุ้ย เพิ่งเคยกินน้ำเต้าหู้บ่ายๆเนาะมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
จริงๆตอนเย็นเขาก็กินได้กินตอนไหนก็ได้
เออเหรอ
แต่น้ำเต้าหู้เนี่ย มันมีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะนะ
จริงหรือเปล่า
กินเข้าไปเยอะๆเนี่ย
ผมกินเกือบทุกวัน
เอ้าจริงเหรอผู้ชายกินทุกวันเดี๋ยวก็มีฮอร์โมนผู้หญิงหรอก
ไม่มีคุณจะมาพูดไอ้เรื่องฮอร์โมนผู้หญิงอ่ะ
ยังเป็นผู้ชายอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยว
แหมมีที่ไหนล่ะ
น้ำเต้าหู้มีประโยชน์นะคะแต่ถ้ากินมากไปก็จะมีอาการอย่างเงี้ยค่ะนิ้วเก็บ
มีหรอก
เก็บนิ้ว
อร่อยนะเจ๋งนะ
อร่อยโอเค
ทำไมน้ำพริกหนุ่มเนี่ยเขาขายคู่กับแคบหมูฮะ
มันกินคู่กันมานานแล้วอะเนาะ
อ๋อ
แล้วพี่จะเอาอะไรหมูล่ะถ้าไม่เอาแคบหมู
เออเหรอ ผมให้โอ้ยเกรงใจ
จริงๆแล้วสึกมานานแล้วนะ
มันจะดีนะมันจะดีนะขอบพระคุณครับมันจะดีนะ
สึกมา10 ปีแล้วยังต้องโห
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกยังให้พรได้
ให้พรได้เหรออ้าวมาสักกัน
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
เดี๋ยว
สาธุด้วยนะครับพี่ เดี๋ยวช่วงหน้าจะนิมนต์เฮ้ย จะพาไปร้านเด็ดๆอีกแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นร้านอะไรนั้น อดใจรอสักครู่ครับผม คู่ซี้ลุยตลาด ช่วงนี้คู่ซี้มาที่ร้านข้าวเหนียวริมน้ำร้านอาหารย่านมีนบุรีซึ่งตกแต่งให้อยู่ท่ามกลางสระน้ำโอ้โหลมพัดนี่เย็นสบายเลยนะฮะบริหารงานโดยพี่จิ๊กสาวสวยคนนี้แหละครับ
ที่มาของร้านข้าวเหนียวริมน้ำอย่าบอกนะว่าขายข้าวเหนียว
ก็ขายด้วยค่ะ
เหรอ
ค่ะ เราจะขายเป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็จะมีเมนูอาหารอีสานแซมเข้ามาด้วย
อ๋อมีอาหารอีสานด้วย
พี่จิ๊กคนที่ไหนคะ
ใช่ ก็คนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
อ้าวแล้วทำไมขายอาหารอีสาน
แล้วทำไมต้องเอาคำว่าข้าวเหนียวนี่มาเป็นจุดขายของร้าน็
ก แถวนี้ยังไม่มีร้านอาหารอีสานดีๆอะค่ะ
อ๋อ
ทางเราก็เลยเอาตรงนี้ขึ้นมาชูเป็นจุดขาย
อาหารก็ครบหมดแล้วอะไรหมดแล้วแต่มันขาดอุปกรณ์นะอุปกรณ์
ค่ะ อ๋อ กินมือได้คนอีสานเขาก็กินมืออย่างนี้แหละ กินเลยลุยเลย
คุณเห็นว่าเขาเป็นร้านข้าวเหนียวริมน้ำจะมากินมือกินเมออะไรล่ะนี่ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นชาวอินตราเดีย
ชื่ออะไร
ชื่อไอ้มหาราช มาจากอินเดียเลย เวลากินข้าวเราก็เอาช้อนตักเอาส้อมตักมันบอกว่า โนโนไม่สะอาดไม่สะอาดที่นี่ไม่สะอาดที่บ้านชานนากินมือกินมือสะอาดกว่า
พี่จิ๊ก อ๋อเคยได้ยินนะคนอินเดียเขากินมือกันเนาะ
บ้านชานกินมือสะอาด
อินเดียมาเลอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละวันนั้นผมก็เลยพามันไปกินไอ้นี่
กินอะไรคะ
สุกี้ยากี้ เอาแบบ เดือดปุดๆเลยอาเชิญมหาลากินเลย
ผลเป็นไงคะ
เป็นไงมือพอง <laughs> มือพอง
แต่อย่างนี้เราไม่อย่างนั้นดีกว่านะคะขอจานช้อนแล้วกันนะคะ
แหม
เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
อร่อยจริง
โอ้โห
คนอินเดียเวลาเขาอร่อยมากเลยเขาอย่างนี้เลย
<laughs> เผ็ดเลย
อร่อยมากเต็มที่
เผ็ดไหม
เผ็ดแต่ก็รสชาติจัดจ้านอร่อยจริงอร่อยจริงพี่ สุดยอดฝีมือวันนี้มีเมนูอะไรที่จะโชว์คู่ซี้ไหมฮะ
มีค่ะทางเราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ
เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารผัดนะคะ
ว้ายไม่เอาน้ำมันค่ะพี่ ไม่เอาน้ำมัน
เดี๋ยวนี้คนเขาดูแลสุขใช่ไหม
ใช่
หนูกลัวอ้วนกลัวอ้วนเพราะว่าเนี่ยแบบว่าถ้ากินเยอะๆพุงจะมาต้นแขนจะมาด้วยผู้หญิงไม่เอาไม่เอาแต่งตัวไม่สวย
งั้นเราไม่ใช้น้ำมันกันดีกว่า
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ทำได้เหรอ
ได้ค่ะเป็นเมนูผัดนะคะ
ชื่อว่า
เมนูทะเลเดือดค่ะ
ส่วนผสมเมนูทะเลเดือดคือ กระเทียม พริกตำหยาบ พริกหยวก หอมแดง ซีอิ๊วขาว น้ำพริกเผา ซอสหอย พริกไทยสด พริกไทยป่น ใบกระเพรา กุ้งหอยปูปลาสดแบบนี้เลยครับ
จะไม่ใช้น้ำมันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ ดูกระทะเราก่อนนะคะ เป็น Korea King รุ่น Gold Series รุ่นขายดีตลอดกาลแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆ Korea King
น้ำมัน
นั่นไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ
คือบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าเรื่องของการใช้น้ำมันเนี่ยท่านสังเกตดูง่ายๆก็แล้วกันนะ
ค่ะ
บ้านไหนที่ใช้น้ำมันเยอะๆผนังห้องครัว
ตรงเตาอะนะ
พื้นครัวของท่าน
จะเป็นยังไง
บางทีมันจับกันหนืดดำๆอ่ะ
แล้ว
เต็มไปหมดเลย
ผ้าเช็ดไม่ออกผ้าชุบน้ำก็เช็ดไม่ออกต้องใช้แบบว่าน้ำยาล้างจานเช็ดถึงจะออก
นั่นแหละครับเหนื่อยด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
สมมติว่าถ้ามันไอสิ่งเหล่านั้นมันไปอยู่ในลำไส้ของเรา
ไปอยู่ในหลอดเลือดของเราไปอยู่ในกระเพาะ
อันตราย
นั่นแหละฮะที่ทำให้คนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับอะไรนะหลอดเลือด
ใช่ค่ะ
คอเลสเตอรอลสูง
ใช่ค่ะโรคความดันโลหิตสูง
เริ่มจากใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ เพราะกระทะใบนี้เขาเคลือบด้วยหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึง 8 ชั้นทำให้กระทะกระจายความร้อนได้เร็ว และใช้ได้กับเตาทุกประเภทด้วยนะครับ ขั้นตอนแรก ผัดกระเทียมให้หอม ตามด้วยพริกตำหยาบ พริกหยวก ผัดรวมกันจนสุก
เชฟครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ลื่นมากเลยเนี่ยไม่ติดกระทะเลย
โอ้ ลื่น
ต้องซื้อไปไว้ใช้ที่บ้านซะละ
แน่
ที่ลื่นและไม่ติดกระทะ เพราะว่ากระทะรุ่นนี้เขามีนวัตกรรม King Nano ทำอาหารได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันกระทะลื่น อาหารไม่ติดกระทะ
ผัดพอสุกแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ
ครับ
เริ่มจากซีอิ๊วขาว
อุ้ยกลิ่นมาแล้ว
หอมจริงๆนะ
ชวนรับประทานมากๆเลย
ใครบอกว่าต้องใส่น้ำมันถึงจะหอมนี่ขอเถียงเลยเนี่ยทำเมนูเนี้ยหอมมากไม่มีน้ำมันสักหยด
ปรุงรสด้วยพริกไทย น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ
แหมเชฟนี่ไม่ต้องตวงเลยนะคะ มือโปรมาก
ชำนาญแล้วชำนาญแล้วชำนาญแล้ว
ค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันสักนิด
ก็จะเห็นนะฮะว่าไม่ต้องใช้น้ำมัน นะมาประกอบอาหารเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยพวกเราอาจจะเคยชิน แบบพฤติกรรมแบบดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
ทะเลเดือดของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ
ว้าว
หน้าตาดีดี
กระทะร้อนค่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัว
ถ้าอยู่ที่บ้านก็ใส่จานตกแต่งสวยๆก็น่าทานแล้วค่ะเพราะว่าอาหารดีมาก
ค่ะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าไร้น้ำมันค่ะ เอาละชิมเลยค่ะคุณกำภูชิม
โอ้โหขออนุญาตอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
นี่เลยนี่เลย แหม
ต้องใส่สมุนไพรหน่อย
ดูสิ มันหอมน่าทาน
เป็นไงคะ รสชาติอาหารไม่ผิดเพี้ยนไปจากการใช้น้ำมันบางคนจะกังวลว่ากลัวไม่อร่อยเป็นไงคะ
ผมขอบอกเลยว่า มันไม่
อะไรคะ ไม่อะไร ไม่อะไร
มันไม่อยากหยุดจะกินนะต้องกินต่อ
โอ้ย
ไม่อยากหยุดเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาดูวิธีการทำความสะอาดของกระทะใบนี้กันนะครับถ้าคุณผู้ชมจะทำเมนูต่อไปให้ใช้ผ้าสะอาดเช็ดเบาๆคราบอาหารก็ออกหมดเพราะกระทะใบนี้มีเทคโนโลยี nano silver coating ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย
โอ้ยทำความสะอาดง่ายมากเลยค่ะเมนูต่อไปนี่ประหยัดเวลามากเลย
นะ
แต่เมนูก็ได้
ต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยเพราะว่ากระทะเขาลึกเอาอย่างนี้ถ้าจะไม่ทำเมนูแล้วถ้าจะล้างเก็บนะคะก็ล้างทำความสะอาดปกติเลยแต่ว่าใช้ฟองน้ำนุ่มๆก็พอนะ
สำหรับร้านอาหารที่ใส่ใจสุขภาพของลูกค้าทางรายการคู่ซี้ลุยตลาดขอมอบกระทะเคลือบหินอ่อนจากประเทศเกาหลีรุ่น Gold Series ให้ไปใช้อีกหนึ่งใบเลยครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจกระทะใบนี้ซึ่งปกติที่เกาหลีขายใบละ 15,000 บาทแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพและสุขภาพดีทั้งบ้านถือว่าคุ้มมากเลยนะครับและตอนนี้เขามีโปรโมชั่นในราคาพิเศษแบบสุดๆซื้อ1แถม1ใบไปเลยในราคา 3,300 บาทแต่ถ้าโทรมาภายใน5นาทีนี้ลดไปอีก810 บาทเหลือเพียงแค่ 2,490 บาทและยังไม่พอรับฟรีตะหลิวซิลิโคนทนความร้อนสูงอีก2อันรวมมูลค่า 1,800 บาทไปเลยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 126 3111 และ 02 305 8666 เฉพาะแฟนๆรายการคู่ซี้ลุยตลาดที่ดูรายการอยู่ในตอนนี้เท่านั้นโทรตอนนี้จะได้สิทธิพิเศษเหนือกว่าใครโทรมาเลยนะครับ 02 126 3111 หรือ 02 305 8666 มาเป็นครอบครัว Korea king ด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมสามารถแนะนำข้อมูลตลาดติดตามข่าวสาร และร่วมเล่นกิจกรรมกับทางรายการได้ที่ตลาดเก่า ริมแม่น้ำบางปะกง ที่เก่าเวลาเดิม ในรายการคู่ซี้ลุยตลาด ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ครับผม